วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret ความลับของชีวิตในวันเสาร์นี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ ก็ต้องพูดกันเรื่องของมนุษย์นิดนึง เพราะว่าการที่เราจะรู้ว่าเราจะมีความลับในการที่เราจะมีความสุขเป้าหมายของชีวิตของมนุษย์ทุกคนคือต้องการที่จะมีความสุขและการมีความสุขก็คือต้องมีการประสบความสำเร็จในแกนที่มันเป็นแกนสำคัญเป็นกุญแจปัจจัยในการที่จะมีความสุขในชีวิตก็คือหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของแกนการเงินใช่ไหมคะ ในช่องนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นการเงินสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณหรือว่า spiritual นะคะ ในทฤษฎีของการที่จะมีกลยุทธ์สร้างความสุขให้ตัวเองกับทุกวันนะคะ มันก็จะมีหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนานะคะ ที่เป็นเรื่องของจิตเป็นวิญญาณ เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ที่จะทำให้คนมีความเชื่อว่าทำอย่างไรจะมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนะความเชื่อนะคะมีผลแปรผันโดยตรงกับความสุขของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดว่าประวัติศาสตร์ของความสุขของมนุษย์นะคะที่ผ่านมาเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วในเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะความสุขของมนุษย์น่ะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าแปรผันไปตามวิวัฒนาการของเราหรือไม่นะคะ วันนี้นะคะวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ผ่านมานะคะ ในการวิวัฒนาการ evolution จากความเชื่อนะคะของทฤษฎีที่เป็นเรื่องของว่ามนุษย์นะคะพัฒนามาจากชิมแปนซีแต่อย่าลืมว่าตัวมนุษย์นะคะที่พูดกันว่าแรกเริ่มของมนุษย์เนี่ยมาจากแอฟริกาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มนุษย์ทุกคนนะคะมี DNA นะคะที่จะเมื่อเอามาเข้าห้องแลบแล้วก็ทดสอบนะคะ จะมี DNA ที่มีความทับซ้อนที่มีความใกล้เคียงแล้วก็ สามารถที่จะย้อนกลับไปเป็น Family Tree เข้าไปสู่ที่ว่าเรามี DNA ที่มีความคล้ายคลึงกันของมนุษย์ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองโกลอยคอเคซอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมทองผมดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยุโรปเอเชีย หรือว่ามุสลิมนะคะ ก็เหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันในตัวของ DNA ในเรื่องของชีวภาพนะคะ ในส่วนของการวิวัฒนาการของตัวมนุษย์เองนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดเนี่ยเหมือนกันก็คือตัวที่พัฒนาการมาจากตัวชิมแปนซีเอง ซึ่งมาจากหลายเผ่าพันธุ์ทุกคนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าตัวเผ่าพันธุ์ของตัวชิมแปนซีที่เรา develop กันมาเนี่ย เรามีตัวที่มัน เรียกง่ายๆว่าในโลกนี้มีความเชื่อว่าตัวชิมแปนซีที่ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ทุกวันนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปจากยุคของไดโนเสาร์มาถึงยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการตามสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นการประวัติศาสตร์ตัวนี้การปรับตัววิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของการปรับตัวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเชิงกายภาพ ในเรื่องของจิตใจ2อย่างนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่เรานะคะสามารถที่จะมีทักษะเพิ่มขึ้นในการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีในการดำรงชีวิตแล้วก็พฤติกรรมของเรานะคะ เปลี่ยนไปนะคะจาก เริ่มต้นที่จากแอฟริกานะคะ จนเข้ามาสู่การเคลื่อนย้ายนะคะของกลุ่มชนมนุษย์รุ่นแรกนะคะ ที่เราเรียกว่ามนุษย์ เรียกว่าปู่ย่าตายายของเรานะคะ ลากนะคะมาจาก Family Tree ก็คือว่าต้นตระกูลของเรามาจากต้นตระกูลเดียวกัน แต่ทำไมคนเอเชีย คน ยุโรป คนแอฟริกา หรือว่าคนที่อยู่ใน Middle East นะคะ ที่เป็นมุสลิมนะคะทำไมถึงมีรูปร่างหน้าตาลักษณะไม่เหมือนกัน อันนี้มันก็เกิดจากวิวัฒนาการของตัวของมนุษย์เองที่ เปลี่ยนแปลงไปตามภูมิอากาศภูมิสภาพนะคะของ อากาศแล้วก็ตัว พระอาทิตย์เนี่ยค่ะ อันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ มีความเชื่อว่าจากผลงานวิจัยต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะคะ ไม่มี เป็นความคิดเห็นนะคะ ส่วนตัวนะคะ แต่ว่าอยากจะแชร์ออกมาว่าที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยจากวิวัฒนาการจากช่วงที่เป็นประวัติศาสตร์ จากชิมแปนซีแอฟริกานะคะ เดินทางมาเอเชีย กลุ่มหนึ่งเดินไปเอเชีย กลุ่มหนึ่งเดินไปยุโรป กลุ่มหนึ่งเดินไปแอฟริกา หรือว่าอยู่ที่เดิมหรือว่าอยู่ไปที่อเมริกา เพราะฉะนั้นน่ะชนกลุ่มต่างๆนะคะ ที่ได้รับการวิวัฒนาการหรือว่าปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของตัวเองของ DNA นะคะ จากวิวัฒนาการของมนุษย์ยุคเริ่มต้นที่เดินทางเคลื่อนย้ายนะคะ การเคลื่อนย้ายของมนุษย์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ มีมาแล้วก็ไม่เคยหยุดนิ่งนะคะ มนุษย์เนี่ยเคลื่อนย้ายแล้วก็ชอบที่จะ talent นะคะ ชอบ adventure ชอบที่จะมีประสบการณ์ แล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเป็นคนปกตินะคะ อยู่ใน ตัวมนุษย์เนี่ยมันจะมีคนสองแบบก็คือคนที่ไม่หยุดนิ่ง ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบให้มันดีขึ้นทุกวันกับคนที่นิ่งเฉยยอมรับสภาพแล้วก็สิ่งที่เป็นแล้วก็อยู่ไปแบบนั้น ก็เรียกว่าคนที่เกิดมาเป็นผู้นำแล้วก็เกิดมาเป็นผู้ตามเดี๋ยวจะมาพูดในคลิปต่อไปนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ แต่ว่าพฤติกรรมอันนึงนะคะ ที่ทำให้วิวัฒนาการของเราเปลี่ยนไปเนี่ยจริงๆน่ะเราไม่ได้แตกต่างกับการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการที่ผ่านมาของมนุษย์เลยเพียงแต่ว่ามันเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในยุคของอะไรนะคะ ในยุคของ caveman นะคะ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำหรือว่าจากที่เรานะคะรู้จักวิธีการใช้ไฟในการทำอาหารนะคะ หรือว่ามาเปลี่ยนเป็นยุคของ ทองแดงนะคะ จนมายุคตีเหล็กนะคะ หรือว่ามายุคของการแลกเปลี่ยนทองคำหรือว่ายุคของอุตสาหกรรมจนมาเป็นยุคของ เงินสด หรือว่ายุคของการลงทุนนะคะ Capital นะคะแล้วก็เข้ามาในส่วนยุคของดิจิทัลเมื่อย้อนกลับไปนะคะ หลายร้อยล้านปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณกลับไปดูนะคะ ทฤษฎีในการที่ทำให้มนุษย์เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือว่ามนุษย์พัฒนาตัวเองทุกวันค่ะ ประวัติศาสตร์เนี่ยเห็นได้เลยว่าในยุคต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปของมนุษย์เนี่ย มนุษย์ชอบพัฒนาตัวเอง แล้วก็เมื่อเริ่มพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็มนุษย์เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มก้อนต่างๆ ในโลกนี้นะคะ ในโลกนี้มีชนเผ่าที่มันเดินทางมาในแต่ละ location ภูมิประเทศของ โลกนี้นะคะ โลกเราเนี่ยมันแคบขึ้นทุกวัน ถ้าคุณเข้าไปดูในแผนที่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คนเชื่อว่าโลกแบนแต่จริงๆแล้วโลกกลมหรือเปล่านะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ วิวัฒนาการของดาราศาสตร์นะคะ หรือว่าตัวของวิทยาศาสตร์นะคะ เริ่มขึ้นที่ไหนนะคะ ทฤษฎีที่เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็คนกลุ่มแรกของมนุษย์ที่มีวิวัฒนาการที่เป็นคนชอบคิดนะคะ อย่าลืมว่าสมองของเราเนี่ยมันมีทั้งซีกซ้ายซีกขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะต้องเผชิญกับ เขาเรียกว่าแรงกดดันที่จะต้อง survivor นะคะ ใช้ชีวิตในภูมิภาคที่มันเป็นภูมิภาคที่อันตรายหรือว่าไม่ได้สะดวกสบายเนี่ยมันจะมีการปรับตัวแล้วก็ต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอดมากกว่านะคะ เพราะดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ว่าจะเป็นในคนที่อยู่ในทะเลทรายหรือว่าอยู่ในหิมะอยู่บนภูเขานะคะที่มีอาหารไม่เพียงพอที่มีน้ำไม่เพียงพอเนี่ยส่วนใหญ่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยทำไมนะคะถึงต้องพัฒนาได้เร็วแล้วก็คิดอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมานะคะทำให้ชีวิตของเขามันง่ายขึ้น แล้วทำไมในประเทศเอเชียนะคะ ที่เป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเรียกว่าทั่วโลกนะคะ คุณควรภาคภูมิใจที่เกิดมาในกลุ่มประเทศที่มีภูมิภาคที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องของอากาศเรื่องของอาหาร เพราะว่าวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ การที่เราเนี่ยมีศาสนาพุทธนะคะที่มาอบรมจิตใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเป็นคนดี ไปให้ทานหรือว่าอะไรก็หลายๆอย่างนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เขาใช้ชีวิตลำบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอฟริกา หรือว่าตัวของ Middle East นะคะ อิรัก อิหร่านนะคะ ซีเรีย ทำไมเขายังมีสงครามอยู่ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีสงครามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ไม่เคยเปลี่ยน เหมือนเดิม แต่วิธีการต่างหากที่เปลี่ยนไปนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือหัวข้อของคลิปนี้ก็คือ มนุษย์นะคะ เกิดสงคราม หรือว่าวิวัฒนาการเพราะผลประโยชน์ ผลประโยชน์เนี่ยทำให้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยเหมือนเดิมและไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าวิธีการวิถีพฤติกรรมในการดำรงชีวิตไม่ว่าสังคม หรือว่าการวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้คือสิ่งคลิปที่คุณควรเข้ามาฟังมากที่สุดก็คือ ผลประโยชน์ยังเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์แข่งแย่ง และมนุษย์เป็น มนุษย์ที่ มีความเห็นแก่ตัวเอาเปรียบอิจฉาแล้วก็ต้องการได้มากได้ดีกว่าคนอื่นนะคะ เมื่อตัวเองต้องมีก่อน ตัวเองต้องมีมากพอถึงจะแบ่งปันถูกไหมคะ มนุษย์ที่ยังไม่แบ่งปันหรือเห็นแก่ตัวแสดงว่าอะไรคะเขายังมีไม่เต็มเขายังมีไม่พอ ดังนั้นน่ะเขาจึงไม่สามารถให้กับคนอื่นได้ แต่มนุษย์ที่ มีเต็มแล้วเนี่ยคือในแกนของชีวิตต่างๆ มันจะมีแกนนะว่า เรื่องของการงานเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของอาหารวิถีการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการแต่งงานการมีลูกการมีครอบครัว การเดินทางท่องเที่ยว การร้องเพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในแกนต่างๆของมนุษย์เนี่ยหลากหลายศิลปะหลากหลายอาชีพนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรคะมันเป็นเรื่องของความต้องการของมนุษย์นะคะไม่เรื่องของมันเป็นเรื่องของ basic need ความต้องการที่แท้จริง กับความต้องการที่จะสร้าง Imagine จินตนาการหรือว่า ศิวิไลขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาแล้วก็ดื่มด่ำไปกับรสชาติในการใช้ชีวิต จริง ๆ แล้วมนุษย์นะคะ มีอาหารมีน้ำมีอากาศนะคะมีสถานที่หลับนอนแล้วก็ขับถ่ายนะคะ ก็สามารถดำรงชีวิตขึ้นมาได้แล้ว แต่ทีนี้ว่าทำไมชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุค แต่ละยุคที่ผ่านมานะคะ ก็เกิดจากอะไรคะชีวิตที่มันลำบากเนี่ยค่ะ พอเรามีไม่พอนะคะ เราก็ต้องไปแข่งแย่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจเรื่องเงินเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่มนุษย์นะคะ ในยุคของเคฟแมนนะคะ ยุคของชนเผ่านะคะ ก็ เป็น เขาเรียกว่ามันไม่เคยเปลี่ยนในเรื่องของ spiritual หรือว่าเรื่องของจิตใจในเรื่องของกิเลสนะคะ ก็คือว่ายังมีความต้องการอำนาจต่างๆ ถ้ามีพอแล้วก็มี2แบบนะคะ ก็คือว่าถ้ายังมีไม่พอก็เดินไปตามหา 2 ก็คือมีพอแล้วแต่ต้องการได้เพิ่มคือไม่พอไม่หยุดนิ่งนะคะ กับ 3 คนที่พอแล้วแล้วก็อยู่นิ่งเฉยนะคะ เพราะฉะนั้น 3 ระดับของมนุษย์นะคะ ที่มาพูดเนี่ยประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะคะ มีชุมชนประเทศไหนบ้างที่เป็นประเทศที่ยังมีความเดือดร้อนอยู่ ก็จะยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าความต้องการในการใช้ชีวิตของเขาน่ะ สิ่งที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตของเขาอะมันยังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปดูประวัติศาสตร์ หรือว่าดูในสถานการณ์ปัจจุบันของโลกนี้เลยนะคะ คุณจะเห็นว่าประเทศศิวิไลนะคะ ที่ร่ำรวยเงินทองเนี่ย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขามีความรู้เรื่องของการที่มีอาหารเพียงพอ ถ้าเขามีเพียงพอไม่ว่าในเกมของชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ผลิตหรือว่าเป็นผู้ ที่ใช้ เป็นผู้ที่บริโภคนะคะ ไม่ว่าวิธีการจะได้มาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็แล้วแต่นะคะ ในเกม Survivor ของชีวิตเนี่ย คนส่วนใหญ่จะคิดว่าขอให้ชีวิตอยู่รอดมีอาหารกินกินอิ่มนอนหลับเนี่ยก็จะอยู่รอดแต่อยู่รอดยังไงให้มีความรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยมันดีกว่าคนอื่นก็คือ ถ้าเราไม่ได้ผลิตเราก็ไปแย่งเขามาหรือว่าไปซื้อเขามาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในอเมริกาหรือยุโรปยุคล่าอาณานิคมนะคะ ที่ผลิตอะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่างไม่ได้ก็จะเกิดยุคของการล่าอาณานิคมก็คือมาแย่งทรัพยากรต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เพื่อไปทำให้ชีวิตเขานะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เรียกว่าจริง ๆ แล้วกินอาหารมันก็พอเพียงแล้ว แต่ว่าก็สร้างขั้นตอนการอยู่ในสังคมมาต้องกินอาหารอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะ ว่าเชื่อว่าศาสนาว่าอย่างนี้ศาสนาที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็เกิดมาจากต้นเหตุของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะที่ว่ามีความเชื่อที่แตกต่างกัน เพราะในเมื่อมีความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ได้อยู่ในความเชื่อที่มันเป็นความเชื่อหลักของการมีชีวิตว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าความต้องการที่แท้จริง basic need ในการใช้ชีวิตหรือว่ามีชีวิตต่อไปของมนุษย์เนี่ยก็เอาเรื่องของความเชื่อต่างๆนี่แหละค่ะในกฎเกณฑ์ของสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมนิยมหรือว่าประชาธิปไตยหรือว่าการปกครองสังเกตนะคะในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์คือมนุษย์น่ะมัน เกิดมาจากสิ่งที่มันเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือเรื่องของ ภูมิภาคอากาศชุมชนที่คุณอยู่สังคมที่คุณอยู่นะคะ สถานการณ์ location อากาศต่างๆ มันทำให้คุณนะสร้างสังคมออกมาที่เชื่อเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่มันทำให้คุณมีชีวิตรอด แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสามารถเดินต่อไปได้ ในประเทศของ Middle East นะคะ ในโลกนี้นะคะ ในส่วนของพวกมุสลิมนะคะ ก็มีความเชื่อคือทุกศาสนานะสอนให้คนเป็นคนดี แต่ว่าด้วยความยากไร้เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ที่ถูกแย่งชิงไปของที่เรามีนะคะของทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครต้องการที่จะถูกแย่งชิงไปใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราถูกแย่งชิงไป เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์มันกลับไปซ้ำจุดเดิมก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์หมดเลย ถ้าคุณย้อนกลับไปนะคะ มันเป็นเรื่องของความท้าทายของคนที่มันเป็นลำดับขั้นของมาสโลนะคะ กลับไปคิดจุดนี้ก็คือว่าความต้องการของแท้จริงอาหารยารักษาโรคนะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ สิ่งที่มีปัญหาที่สุดตอนนี้ค่ะ ที่มนุษย์นะคะ อยู่ในขั้นที่ 4 ที่ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ แล้วก็มีไม่ถึง 10% ของ population ของคนในโลกนี้นะคะ ที่เข้าใจในเรื่องนี้ก็คือการยอมรับ ขั้นที่ 4 ของมัสโลว์คือการยอมรับ เพราะฉะนั้นนะคนที่ยังมีอาหารไม่เพียงพอนะคะ คุณคิดตามนะคะ มันจะเป็นเลเวลนะคะ เป็นลำดับชั้น เป็นลำดับ ขั้นของกลุ่มคนอยู่ก็คือ 1 ในโลกนี้ยังมีกลุ่มคนที่ยากจน ที่มีอาหารไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต 2 มีอาหารเพียงพอแต่คุณภาพชีวิตยังไม่ดี เรียกว่ายังไม่มีความสุข ยังไม่เพียงพอ คือไม่ได้อยู่ในสิ่งที่มันเป็นสมดุลที่ควรจะอยู่ ยังต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆนะคะ 3 ก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารที่อยู่พร้อมหมดแล้ว แต่ว่า ยังต้องการมากเพิ่มขึ้นก็คือต้องการอะไรคะ พวกนี้นะคะ ก็จะผ่านขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 มีอาหารที่อยู่ มียารักษาโรค มีที่ขับถ่ายอะไรหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็พวกที่มีความรู้การศึกษาที่เป็นชนชั้นปัญญาชนของสังคมนะคะ ที่ต้องการที่จะ คือมันเมื่อชีวิตนะคะ ไม่ต้องต่อสู้กับการที่จะทำให้ชีวิตเรามีชีวิตรอด เหมือนประเทศต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็แบ่งออกมานะคะว่า แอฟริกานะคะ หรือว่าMiddle East นะคะ เป็นประเทศที่มีสงคราม แล้วก็เป็นประเทศที่ศักยภาพในการที่จะใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตให้มีความสุขเนี่ย มีคุณค่าต่ำมาก เพราะว่าอะไรคะ การสร้างสินค้าสงครามของคนที่ต้องการที่จะหาประโยชน์จากประเทศพวกนี้นะคะ จึงทำให้ประเทศพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองนะคะ ไม่ว่าจะต้องต่อสู้เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อสิ่งที่เขาสูญเสียไปผลประโยชน์ที่เขาเคยมีนะคะ แล้วก็คนที่เอาของเขาไปแล้วก็ยังทำซ้ำทำซ้ำคนที่มีทรัพยากรอยู่ในประเทศมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นโลกนี้ทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมคะ คนที่ต้องการที่จะใช้ทรัพยากรของโลกนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องไปซื้อมาหรือว่าคุณไปแย่งเขามานะคะ คุณก็จะเห็นว่าประเทศหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ยังชื่นชมว่าเขาเป็นประเทศที่ดีแต่จริงๆอ่ะทั้งๆที่ยุคการล่าอาณานิคมก็ฆ่าคนไปมากมายแล้วก็ไปแย่งทรัพยากรหรือว่าผลประโยชน์ของในประเทศนั้นๆที่เป็นสิ่งที่ควรได้ของประเทศนั้นๆมาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นอยู่เราอยู่ในยุคของดิจิทัลเนี่ยสิ่งที่จะมาพูดว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือความเห็นแก่ตัวแล้วก็ เรื่องของประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรนั่นเองค่ะ ทรัพยากรที่มีผลต่อเรื่องของการดำรงชีวิตก็เรื่องของอาหารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยทุกประเทศนะคะ ตอนนี้ก็คือคิดว่าประเทศที่ยังมีอาหารไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตของมนุษย์ใน ประชาชนของประเทศของตัวเองก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะในโลกนี้ ซึ่งก็มีส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เพียงพอแต่ว่าคนที่มีปัญหามากที่สุดก็เรื่องของการเงิน เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผลิตในการผลิตสินค้าเกษตรหรือว่าผลิตอาหารแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ดีในอนาคตก็คือเรื่องของอาหาร แต่ว่าคนน่ะก็คิดวิวัฒนาการไปอีกว่าอาหารเนี่ยต้องไม่สดต้องไม่ต้องกินคือของสดใหม่ที่ไม่มียาพิษมันไม่มีแล้วค่ะนอกจากคุณจะปลูกเอง เพราะว่าตอนนี้มันเข้าไปสู่ยุคอุตสาหกรรมคนก็ต้องการเงินต้องการผลประโยชน์ต้องการที่จะมีอำนาจซื้อ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของทรัพยากรสร้างธุรกิจสร้างระบบออกมานะคะมันไม่มีราคาความยุติธรรมในโลกมันมีแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นธุรกิจที่เกื้อหนุนแล้วก็ส่งเสริมกันละกัน ฉันอยู่ได้เธออยู่ได้เราไปด้วยกันชนชั้นต่างๆ มีขึ้นอยู่ในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นชนชั้นในการวิวัฒนาการของโลกนะคะก็แบ่งเป็น 5 ชนชั้น เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ 1 คือชนชั้นกษัตริย์ หรือว่าชนชั้นปกครองนะคะ 2 คือคหบดีทหารขุนนางต่างๆนะคะ 3 คือชนชั้นกลาง พวกแพทย์ พวกหมอพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนชั้นที่ทำงานมีการความรู้ความศึกษาปัญญาชนที่เราพูดถึงคนที่ทำงานในบริษัทเนี่ยนะคะ แล้วก็ใครคะ ชนชั้นที่ 4 คือพระนักบวชศาสนาต่างๆ อันนี้ไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มให้ทราบเฉยๆชนชั้นที่ 5 คือ ชนชั้นเกษตรกร หรือว่าชนชั้นที่เป็นแรงงาน มีชนชั้นเกษตรกรแล้วก็ชนชั้นที่เป็นแรงงาน เพราะฉะนั้นน่ะปัญหาจะเกิดขึ้นคือผู้ผลิตจริง ๆ คือใครคะอาหารเนี่ยถูกผลิตมาจากชนชั้นแรงงานถูกไหมคะ ก็คือเข้ามาเป็นพนักงานในโรงงานต่างๆ แล้วก็ชนชั้นกลางที่เป็นชนชั้นเจ้าของของโรงงานต่างๆ ที่จะผลิตอาหารขึ้นมา พวกนี้มันลดน้อยลงทุกที ลดน้อยลงทุกที เพราะฉะนั้นคนมาให้ความสำคัญเรื่องอะไรคะ เรื่องการลงทุน ในเรื่องของเงินดิจิทัล ในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่โลกเปลี่ยนไป คนให้ความสำคัญเปลี่ยนไปก็คือ คนจะไม่เป็นผู้ผลิต แต่จะเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวโดยใช้ เขาเรียกว่าเครื่องแลกเปลี่ยนก็คือตัวเงินสกุลเงินต่างๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเหรียญเป็นหินเป็นหอยเป็นมุกเป็นเงินดอลลาร์เงินยูโรหรือว่าจะเป็นเงินดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือตัวเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนอาหาร เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่ไป เพราะฉะนั้นน่ะก็มองเกมให้ขาดแล้วก็วิเคราะห์ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ว่าเรื่องของเกมผลประโยชน์เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแล้วเกมผลประโยชน์เนี่ยมันมีอยู่ในทุกวันที่เราใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกตอนนี้วิวัฒนาการสงครามมันก็ไม่เคยที่จะหยุดนิ่งนะคะ เพียงแต่ว่ามันแสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน ตอนนี้เป็นสงครามทางด้านการเงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกปฏิวัติอุตสาหกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ อุตสาหกรรมเนี่ยถ้าไม่มีเงินอัดฉีดเข้าไปมันก็จะตายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผลิตเงินได้ในส่วนของประเทศอเมริกา หรือว่ายุโรปหรือว่าล่าอาณานิคมมามีทรัพยากรสร้างระบบธุรกิจมามากมายนะคะ สุดท้ายเจออะไรคะ สุดท้ายเจอโรคที่มันเป็นโรคซาร์โรคอะไรต่างๆโรคที่จะเข้ามาเจอสภาพแวดล้อมที่มันเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหิมะตก เรื่องของน้ำท่วม อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถ uncontrol นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทรัพยากรในเรื่องของทรัพยากรอาหารต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอาณาเขตของประเทศของทุกประเทศนะคะ ทรัพยากรจาก100ปีที่มาแล้วหรือว่า500ปีที่มาแล้วเนี่ยประเทศเรานะคะ ในโลกนี้แบ่งภูมิประเทศแบ่งอาณาเขตกันมาเนี่ยตั้งนานแล้วนะคะ ทรัพยากร เนี่ยมันแปรผัน ตรงข้ามกับจำนวนประชากรที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะอาหารน้ำเนี่ยทุกคนนะคะมีจำนวนประชากรมากเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องแย่งกันต้องกินต้องใช้มากเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นกลับมาสู่จุดสามัญก็คือว่าคุณจะมีชีวิตอยู่รอดไปได้ยังไงจากประวัติศาสตร์การวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ ก็คือตอนนี้คนเข้ามาลงทุนแต่ถ้ามองถอยหลังอีกไปก้าวหนึ่งก็คือว่าคนที่ไม่สามารถผลิตอาหารเองได้นะคะ คนที่ไม่สามารถรักษาตัวเองรอดออกไปได้เนี่ย มันจะมีในยุคของคนที่ ต้องมีประชากรล้นโลกแล้วก็จะต้องหาคนที่มีศักยภาพในโลกนี้เพื่อที่จะอยู่ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นน่ะ คนทุกคนน่ะไม่อยากฆ่ากันตายใช่ไหมคะ แต่ว่าการฆ่ากันตายของชนชาติต่างๆ แม้ว่าชนชาติกันเดียวกันเองเนี่ย เพื่อผลประโยชน์ในการอยู่รอดของหมู่เหล่าของตัวเองเนี่ยมันมีเกิดมาตลอดเวลาในโลกนี้ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือ เกมผลประโยชน์ การมีชีวิตรอดในยุคนี้ก็คือว่าทรัพยากรลดลง แต่จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น และเกมในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ที่จะมีผลประโยชน์เนี่ยเราเล่นเกมที่เปลี่ยนไปจากเกษตรกรมาเป็นอุตสาหกรรมตอนนี้มาเรื่องของการลงทุนดิจิทัลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคนทำอะไรไม่เป็น เป็นผู้ซื้ออย่างเดียว สิ่งที่ดีที่สุดที่จะเอาตัวรอดก็คือการเป็นผู้ผลิตอาหาร ถูกไหมคะ ถึงคุณถึงจะอยู่ได้ ดังนั้นเนี่ยโลกวิวัฒนาการเปลี่ยนไปช้าๆ แล้วก็แต่เปลี่ยนไปตลอดเวลา แต่ตอนนี้เข้ามาสู่ในโลกที่มันเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยี แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามก้าวกระโดดรวดเร็วมากท้ายที่สุดนะคะ ขอวิเคราะห์ว่าท้ายที่สุดเนี่ยด้วยทรัพยากรที่มีการอยู่จำกัดเนี่ยคนจะแย่งกันนะคะในการใช้ทรัพยากร ในที่นี้คำว่าทรัพยากรก็เป็นในเรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็ที่จะมาดูแลประชาชนของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดสงครามขึ้นมาด้วยทฤษฎีผลประโยชน์แบบนี้ ประวัติศาสตร์ของโลกไม่เคยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นคนจะฆ่ากันได้นะคะ เพื่อความอยู่รอด ดังนั้นฉันใดฉันนั้นก็เช่นการโรคระบาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นการคัดแยกคนแล้วก็ลดจำนวนประชากรของโลกนี้นะคะ ให้มากเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ทฤษฎีนี้นะคะ ก็มีในหนังสือที่ไปอ่านมานะคะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูนะคะว่ามันเป็นทฤษฎีการลดจำนวนประชากรเพื่อให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของโลกนี้นะคะ หรือว่าอยู่อย่างจำกัดในสังคมที่มันเล็กลงมาไม่ว่าจะเป็นประเทศของตัวเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทฤษฎีที่ว่าการล่าอาณานิคมหรือว่าการเอาทรัพยากรของประเทศอื่นไปไว้ประเทศตัวเองเนี่ยมันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะประเทศที่ไม่สามารถที่จะผลิตทรัพยากรที่มันเป็นแหล่งผลิตของอาหารที่จะต้องบริโภคเข้าไปเนี่ยก็คือยุโรป นะคะ ที่ อาจจะเรียกว่าผลิตได้พอเพียงกับตัวเองนะคะ แต่ก็ยังต้องนำเข้านะคะ คุณจะเข้าไปดูได้นะคะ ข้อมูลพวกนี้นะคะ ในอัตราการ นำเข้าแล้วก็ส่งออกนะคะ การขาดดุลของประเทศต่างๆเนี่ย ในประเทศที่มีปัญหาถึงแม้ว่าจะมีกำลังซื้อมากแสดงว่าประเทศนั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะผลิตอาหารออกมาได้เพียงพอกับทรัพยากรของตัวเอง ทรัพยากรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะ คุณก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ในอนาคต อากาศก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้อนาคต แล้วก็สิ่งที่เป็นวิบัติภัยจากธรรมชาตินะคะ ประเทศหลายๆประเทศอยู่ใต้ระดับน้ำนะคะ ก็ คือโลกมันหมุนไปทุกวันทุกวันนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะเห็นอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นและโลกนี้นะคะ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมา มันเกิดการเกิดวิวัฒนาการเรื่องรุ่งเรืองเฟื่องฟู แล้วก็ตกต่ำแล้วก็สูญสลายไปใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเรื่องของการที่วิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยเริ่ม decline แล้วค่ะ เริ่มที่จะถดถอยนะคะ หรือว่าถ้าในเรื่องของเทคโนโลยีอาจจะเพิ่มขึ้น แต่เทคโนโลยีเนี่ยก็มีดาบสองคมก็คือทั้งพัฒนาแล้วก็ทำลายได้เร็วขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะคิดว่าในอนาคตนะคะ ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดเนี่ย มันจะต้องมีการลดจำนวนประชากรเพื่อให้พอเพียงกับทรัพยากรที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะจะมีการคัดเลือกคนที่มีคุณภาพเพื่อที่จะอยู่ในโลกนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะคิดว่าดูหนังมากไป แต่ว่าอันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ เรื่องประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในอนาคต ว่ามนุษย์ต้องแข่งแย่งแข่งขันเพื่อที่จะอยู่รอดนะคะ อยู่รอดยังไงโดยการ ที่จะมีทรัพยากรในการดำรงชีวิตให้เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นนะโลกมันก้าวมาสู่โลกที่มันเป็นโลกเล็กมากการเดินทางเนี่ย น้อยมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฆ่ามนุษย์ได้ทีเดียวพร้อมกันทุกประเทศก็คือของประเทศที่มีความรู้น้อย ก็จะมีศักยภาพของเรื่องเศรษฐกิจน้อย ก็จะมีศักยภาพในการป้องกันตัวเองน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของโควิดนะคะ เรื่องของวัคซีนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาช้า เพราะว่าต้องไปต่อซื้อไม่มีเขาเรียกว่า knowledge ในการผลิตนะคะ และก็ไม่มีกำลังซื้อในการที่จะเอาวัคซีนมาให้คนทั้งประเทศนะคะ เนี่ยแหละค่ะมันเป็นเชิงการลดจำนวนประชากร ตามธรรม ให้มันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติที่มีการวางแผนไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับ คือเราไม่สามารถเอาไปได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ดวงจันทร์ดาวอังคารต่างๆไปอยู่มันคงไม่เหมาะกับมนุษย์ทุกคนนะคะ ให้ไปก็คงไม่ไป แต่ทีนี้ว่านี่แหละค่ะทฤษฎีผลประโยชน์คุณจะเป็นคนหนึ่งคนในนั้นหรือเปล่า คุณต้องมองเกมยาวนะคะ ว่าทำยังไงคุณถึงอยู่ต่อไปได้ แล้วคุณอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วโลกมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ถ้าคุณยังอยู่เดิมๆ แล้วก็ไม่คิดไม่เปลี่ยนแปลงไม่อะไรเลยเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ตกรุ่น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ตายไปได้จากการลดจำนวนประชากรเชิงธรรมชาติและเชิงวิทยาศาสตร์ เชิงเศรษฐกิจนะคะ ที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารับมือมีหลายอย่างมาก การใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันค่อนข้างยากขึ้น แต่ถ้าคุณพึงพอใจแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งมีสตินะคะ ในการเรียนรู้ วันนี้ก็มาแบ่งปันในเรื่องของประวัติศาสตร์สอนให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงนะคะ ในการอ่านเกมผลประโยชน์ของระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ความ เห็นแก่ตัวของคนในโลกนี้นะคะ ที่ต้องการที่จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็อยู่รอดได้ให้พวกพ้องตัวเองอยู่ แล้วก็สามารถที่จะทำลายคนอื่นได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับความลับของการใช้ชีวิตให้ประสบการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ สอนเราให้เราใช้ชีวิตไปได้ในอนาคตจะมีความสุข แล้วก็ป้องกันตัวเองให้มีความสุขอยู่รอดปลอดภัยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับ The Life Secret ค่ะ